ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้หัวช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยแย่แมตช์วันนี้นะครับผม เป็นการบินหลบอุปสรรคสิ่งกีดขวางมากมายนะครับผม จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยเย้ มาแล้วพวกเราไปกันเลยย่าอาจจะเก๋จะเก๋จะเก๋อ้วนมาละบินบินบินเราจะบินเป็นนักอาจจะเก๋ใจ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 อาจจะเก๋จะเก๋จะเก๋ไปแล้วอ้วนอย่าตายนะลูก <laughs> มาแล้วฮ่าฮ่าแซงฉันได้ยังไงกลองเอ้ยอาจจะเก๋อ่าฮ่าฮ่าแซงฉันได้ยังไง ทำไมน้องบางคนเขาวิ่งไวจังเลยเขาบินไวจัง ทำไมอ้วนบินช้าจังเลยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยฮัลโหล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 มอเตอร์อาเจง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  อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเค let's go โอเค โอเค โอเคเสร็จไปโอเคแล้วล่ะอาจจะเกยจะเกย อ่าฮะนี่มันทำอะไรเนี่ยหินเจียหรือเปล่าอ่าฮะเหมือนเลยทำหินเจียเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันแต่รู้แน่ๆว่าหินมันเจีย มันบอกอยู่ทำหินเจียมัวละไปดีกว่าอาจจะเกยโอ้โห ไอติมอีกแล้วฮัลโหล อ่าไอติมอาจจะเกยอาจจะเกยอ่าฮะจะเล่นแบบไหนก็มีไอติมทั้งนั้นเลยไอติมกับลูกอมจุ๊บจุ๊บนี่แหละอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยหลบป้าบอ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะอ่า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 ฮะอ้วนจะบินบินบินเป็นนก อย่า หลบแล้วพวกเราอาจจะเกยจะเกยบินเป็นนกแล้วเย้อาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอ๋อ1 ใน 3ก็พอแล้วโอเค let's go 1 ใน 3ก็ได้จัดไปอย่าให้เสียอาจจะเกยจะเกยจะเกยอ่าฮะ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 โอนเพิ่งเล่น1 ใน 3ก็รอแล้วแหละบอกเลยอาจจะเกยแน่นอนเย้ เย้ อาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะขึ้นไปบนหัวมันเลยอัปปราบโอเค อ่าฮะอ่าฮะโอเคแล้วแหละอาจจะเกยนี่มันอะไรเนี่ยปลาวาฬเหรอ อ่าฮะ อาจจะเกย เฮ้ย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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเรามาถึงครึ่งทางแล้วอ้วนอย่าสบประมาทนี่ เท่จริงๆเลยอย่าสบประมงสบประมาทนะไว้เป็นไงล่ะอาจจะเกยอาจจะเกยโอเค อาจจะเกยอาจจะเกยใต้ขามันโอ้ยไม่ใช่ใต้ขาใต้รักแร้ โอเค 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 ไม่เป็นไรเล่นขันอ้วนอ๋อเราด้วยอาจจะเกยอ๋อ อ๋อยากกันเนี่ยตรงเนี้ยไม่ง่ายเหมือนกันนะเราอาจจะเกยรอบแล้วอาจจะเกย1 ใน 3ก็ยังดีอ้วนแล้วโอเค โอเค โอเค โอเคแล้วล่ะอาจจะเกยอาจจะเกยอ๋ออ๋อหวัดดีอาจจะเกยน้องสาวมันไม่มาละจ้าอาจจะเกยจอทำไมล่ะ น้องสาวสวยอาจจะเกยน้องสาวสุดสวยอาจจะเกยฮะไอเป็ดมันเข้าที่หนึ่งแล้วล่ะไอเป็ดไอจงตายซะ อาจจะเกยอ๋ออ้วนบาปกรรมเนี่ยแช่งน้องเนี่ย อาจจะเกยอ่าแน่นอนอาจจะเกยอ้วนเองล่ะอาจจะเกยหลบหลบหลบโอ้โหอ๋ออย่าทำไปเล่นดิอ้วนเกือบแล้วล่ะอาจจะเกยใจเย็นหน่อย ทำไปเล่นดิอ้วนอ๋อเกือบแล้วนะเราน่ะเฮ้ยช้าๆแหละอ้วนข้างหน้า อ๋อสงสัยอ้วนจะที่สองแล้วแหละ โอเคที่สองก็ที่สอง <laughs> 1 ใน 3ก็ยังดีอ๋อถ้าเมื่อกี้ไม่ตายนะเราไม่เคยเล่นไงเราไม่รู้ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นแย่เข้าแล้วล่ะอาจจะเกยอ้วนเองแหละจะไขล่ะอาจจะเกยจะเกยจะเกย มาแล้วพวกเราไปกันเลยลุยยูฮูอ๋อฮะรอบนี้อ้วนมาแล้วครับอาจจะเกยอ่าฮะมาแล้วครับอาจจะเกยอ้วนมาแล้วแหละอาจจะเกยรอบนี้อ้วนออกตัวก่อนนะอาจจะเกยโอเคจะรอบไหนอ้วนก็จะพยายามจะออกตัวให้ได้มากที่สุดแหละอาจจะเกยไปแล้วแหละอาจจะเกยจะเกยโอเคโอเคมันตัวอะไรนั่นน่ะเฮ้ยอ่าฮะอ่าฮะนี่คืออะไรอ่าฮะนี่มันทำงูหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอ่าฮะหลบแล้วพวกเราเตรียมอ๋อตอนนี้อ้วนนำอยู่อาจจะเกยอาจจะเกยเราอ้วนด้วยฮัลโหลอะไรล่ะเอ็งนำอยู่อาจจะเกยโอเคครับอาจจะเกยมาแล้วเราจะบินบินบินเป็นนก อาจจะเกยแย่อ่าฮะบินเป็นนกก็มาอีกแล้วอาจจะเกยหลบโอเค ยังไง ฮะ อาจจะเกยโอเค อาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะหลบแล้วแหละหลบแล้วแหละแล้ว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  แล้วฮะอ๋ออ้วนนำเป็นทุ่งเลยล่ะแน่นอนอาจจะเกยมันซุปเปอร์อ้วนอยู่แล้วเพราะว่าอ้วนบินเป็นนกอาจจะเกย หลบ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 แล้วอ๋อฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะข้างหน้าจะมีอะไรให้อ้วนฝ่าฟันอ่าฮะอ่าฮะโอเคนั่นแหละอ้วนจะฝ่าฟัน อาจจะเกยเฮ้ยนี่อะไรพึ่งล่ะโอเคหวัดดีเจ้ากระต่าย อาจจะเกยโอเค หลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหน้าหลบหลังเฮ้ยมาครึ่งทางแล้วพวกเราทนอีกหน่อยนึงแล้วอีกครึ่งทางเท่านั้นอ๋อนี่คือซากเรือเก่าๆอ่าฮะ อาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยโอเค โอเคโอเคทิ้งระยะห่างหน่อย อาจจะเกยจะเกยโอเคปั๊บโอเค ปั๊บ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  นี่คืออะไร ยานอวกาศเน่าๆหรืออะไรอาหาไม่ใช่หรอกเฮ้ยมีตัวอะไรด้วยไม่รู้เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละโอ้โหเกือบแล้วล่ะอาจจะเกยอาฮะเกือบแล้วล่ะอาจจะเกยนี่อะไรโลกล่ะอาหานี่นะฮะโลกอาจจะเกยตะกี้ไม่ใช่โลก ยังไงยังไงยังไงโอเคหลบแล้วแหละหลบแล้วแหละอ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะอ่าฮะอ่าฮะถึงยังอ๋อตาลายเนี่ยคิดว่าถึงแล้วอ่ะโถ่เอ้ยอาจจะเกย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 อ่ะหลบหน่อยหลบหน่อยอ๋อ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 ใจเย็นใจเย็นเย็นอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะที่เหมือนมันซอกหินอะไรสักอย่างนี่แหละอาจจะเกยอ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเอาแล้วแหละ set point ละ set ไปอาจจะเกยโอเคโอเค โอเคระวังโดนเพดานด้วยอ้วน มันโดนง่ายเหลือเกินเพดานเนี้ยไอ้ขึ้นเพดานดีกว่าพวกเราอาจจะเกยเพดานดีกว่าสบายยาวๆแหละเพดานเลยแหละ อาจจะเกยอ๋ออ้วนนำมาที่หนึ่งเลยเหรอแน่นอนอ๋อจ้าไปล่ะแน่นอนไปล่ะอาจจะเกยไปละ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 ละไปแล้วแหละอ่าฮะอ่าฮะอันนี้มันอะไรเนี่ยลูกนกเจี๊ยบๆหรืออะไรอ๋อนั่นมันลูกไก่ มองไงเป็นนกเนี่ยอ้วนอ่าฮะนั่นแหละไก่บินไม่ได้เหรอนะฮะใครว่าไก่บินได้ฮะอ้วนนี่เองรู้จักเป้าไก่บินนะ อ่าฮะมันบินได้แต่มันบินได้ไม่สูง บินได้ไม่นานอาจจะเกยทำมันแหละตอนนี้เราต้องบินแล้วแหละ เราต้องบินแล้วแหละ อ่าฮะ เข้าใจแล้วแหละเย้ อาจจะเกยอ้วนที่หนึ่งเลยล่ะอ่าฮะ มาละพวกเราเตรียมพร้อมไปกันเลยเย้อาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอ่ะไอ้ย่อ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 อ๋ออ้วนซื้ออะไรมาเนี่ย ไม่รู้หรอกตุ๊กตาบาร์บี้ แขนมันขาดข้างหนึ่งอ๋องงเลยตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้อาจจะเกยมีแขนขาดด้วยหนึ่งข้างอาจจะเกยโอเค let's go โอเค เรากันด้วยให้รอแล้วล่ะเองนำมาที่หนึ่งนะอ้วนอาจจะเกยแน่นอนมันต้องอ้วนอยู่แล้วแหละทั้งนั้นนะอาจจะเกยโอเคโอเคเร็วขึ้นปะเราซื้อของรอบนี้มาเหมือนมันวิ่งเร็วขึ้นเลยอาจจะเกยบินเร็วขึ้นไม่ใช่วิ่งอ้วนอาจจะเกยเราจะบินบินบินเป็นนกอาจจะเกยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลอาจจะเกยจะเกยหวัดดีอ้วนเองแหละนะ มันจะใครล่ะอ้วนต้องที่หนึ่งอยู่แล้วแหละทั้งนั้นน่ะแน่นอนดูดิทิ้งเป็นท่อง ทิ้งมาเป็นท่อง อาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยเย่เย่อาหารนี่มันไอติมนี่นะ ไอติมเลยหิวเลยอาหารอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย อาหารนี่มันเรืออะไรเรือรบปะเนี่ยอาหารมีหีบสมบัติด้วยเหรออาหารเก็บไม่ได้ถ้าเก็บได้โอ้ยเก็บแล้วล่ะอาจจะเกย อาหารทิ้งเป็นทุ่งบอกเลยทิ้งเป็นทุ่งแล้วล่ะดูทรงแล้วนะทิ้งเป็นทุ่งแล้วแหละอ้วนที่หนึ่งแล้วแหละแย่ เฮ้ยอย่าเพิ่งโม้เข้าเส้นชัยก่อนเถอะอย่าเพิ่งดีใจอาจจะเกย มีฉลามด้วยแหละ ทำไปเล่นแล้วโดนปีกฉลามขึ้นมานะอาจจะเกย เสร็จปอยแล้วล่ะ เสร็จปอยก่อนแหละอาจจะเก๋หวัดดีเจ้ากระต่ายน้อยบ้าบี <laughs> โอเคโอเคโอเคเฮ้ยโอเคสละวันโอเคเสร็จพอยกันแล้วพวกเรา อ่าฮะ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  จะเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นโอเคโอเคอ๋ออ๋อมืดเหลือเกินมองไม่รู้เรื่องเลยล่ะ เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละงานเข้าไหมงานเข้าไหมมืดเต๋อทำไมมันมืดเต๋อทะดาทาดำทะดาดำอาจจะเกยจะเกยโอเคเสร็จไป อาจจะเกยอาจจะเกย จะถึงจะช้าแล้ววันนี้เดียวพวกเราอาจจะเกยทนอีกหน่อยครับโอเคโอ้จะทนครับโอเคอีกนิดเดียวแล้วใจเย็นๆหน่อยอ่ะป้า ป้าป้าป้าโอเคตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยโอเค โอเค let's go โอเคโอเค <laughs> มันจะใครล่ะมันต้องอ้วนอยู่แล้วแหละใช่ไหมแน่นอนอ่ะให้อ่ะให้ไอผมเหลืองตามไปอ้วนมาแล้วนะระวังนะอ้วนอาจจะไกผมเหลืองมันมาแล้วอาจจะไก อ่าฮะมันจะมาครองที่หนึ่งเองแหละเมื่อกี้มันได้ที่หนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้เราไม่สนใจหรอกตอนเนี้ยอาจจะไกสนใจตัวเราก่อนโอ้ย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 หลบก่อนไม่เก็บแล้วอาจจะเคยหลบก่อนแหละเดี๋ยวค่อยเก็บอาจจะเคย เร็วอาจจะเกยอาจจะเกยอ่าฮะสุดท้ายแล้วล่ะอ่าฮะโค้งสุดท้ายของอ้วนอาจจะเกยสุดท้ายแล้วล่ะอ่าฮะในโลกนี้มีแต่ผีเสื้อ อาจจะเกยเย้ โอเค let's go อ้วนเองแหละจะไขล่ะก็เกย